สวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะฮะก็มีสอบถามเข้ามานะครับเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะนะครับสินเชื่อของ อีซี่ นะครับ อีซี่ เนี่ยตอนนี้เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งนะครับก็ว่าได้นะฮะคือเอ่อมีทั้งแบบเจ็ดวันนะฮะแล้วก็มีทั้งแบบสิบห้าวันเป็นงวดๆนะครับ อีซี่ นะครับนะฮะก็มีน้องเขาได้เงินมาเนี่ยเนาะ สามพันสามร้อย นะครับต้องจ่ายเนี่ย ห้าพันห้าร้อย นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับแบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะนะครับถามว่าจะจ่ายคืนเนี่ยมันจะจบไหมนะครับไม่จบนะครับนะผมต้องบอกแบบนี้เลยแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าไม่จบแล้วกันนะฮะคือผมไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยจ่ายนะครับขอให้บิดไปเลยนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงนะครับแล้วก็เป็นสินเชื่อที่ ผิดกฎหมายด้วยนะครับเป็นสินเชื่อนอกระบบนะครับ ตำรวจก็นะก็กำลัง ดำเนินการกันอยู่นะครับในเรื่องของ ทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะครับก็ยังไงก็ต้องทราบ ทราบอยู่แล้วนะครับว่าพวกนี้มันเป็นแอปเถื่อนนะฮะ ก่อเกิดปัญหานะครับ ระดับประเทศ ประชาชนคนไทยเขาก็โดนกันเยอะนะครับ คงข่าวโลกโซเชียลอะไรเนี่ยก็ทราบดีกันหมดนะครับแต่ถามว่าเออณตอนนี้นะครับ ได้กวาดล้างหรือยังนะครับก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะฮะแต่ละแอปไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาบ้างนะครับก็ก็เข้าใจนะฮะทางเจ้าหน้าที่นะครับแต่สิ่งที่ประชาชนอย่างเรานะครับนะฮะเป็นปลายเหตุแล้วนะครับควรที่จะดูแลตัวเองก่อนนะครับบิดดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น อีซี่ นะครับหรือว่าแอปอื่นๆนะครับแล้วก็ จะมีการ ป้องกันแจ้งเตือนในเรื่องของอันนี้ด้วยนะนะครับก็มีน้องเขาทักเข้ามานะครับก็คือนะฮะ พี่ๆน้องๆลองสังเกตดูไหมครับว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยในใต้คลิปวิดีโอของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะของยุทธอ่ะ มันจะมีพวกมิจฉาชีพนะครับที่มัน ซ่อนเข้ามานะครับแอบแฝงอ่ะว่างั้นเถอะนะครับเหมือนจะ คอยช่วยเหลือเหมือนจะให้คำปรึกษาแต่มันไม่ใช่นะไอ้พวกนี้มิจฉาชีพนะนะครับก็หลอกให้เราไปคุยทางบ้านเขียวนะครับปลอมว่า รับคำปรึกษานะครับให้คำปรึกษานะครับสามารถทำให้พวกเราเนี่ยได้เงินคืนนะครับเป็นทนายปลอมอีกต่างหากนะครับพวกนี้เป็นมิจฉาชีพนะหลายๆคอมเมนต์เนี่ยจะคอมเมนต์อย่างเงี้ยให้แอดบ้านเขียวแอดบ้านเขียวเนี่ย ยาวเลยนะครับผมก็ต้องตามบล็อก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 หลายคนแล้วนะครับเยอะมากนะครับถ้าผมเห็นนะเพราะว่าไอ้คอมเมนต์พวกนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะสำหรับพวกเรานะครับที่จิตตกนะครับต้องการที่จะแก้ปัญหานี้ให้ไวที่สุดนะครับเพื่อลดภาระหนี้สินอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เรายังจิตตกยังกลัวกันอยู่เนี่ยผมก็กลัวว่าพวกเราเนี่ยนะครับจะ เนี่ยกดเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปปรึกษาเนี่ยแล้วก็เสียเงินเสียทองนะครับหลอกให้โอนเงินก่อนหลายๆท่านที่โดนกันเยอะนะ นะครับโดนเยอะมากแล้วก็จะพูดในเรื่องของพวกสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ปลอมมาเป็นโลโก้ธนาคารอะไรต่างๆนะครับสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาโฆษณาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในตตหรือที่อื่นก็แล้วแต่นะครับหลายที่ มันจะไม่ให้เราคอมเมนต์ นะผมพยายามบอกเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทุกๆอย่างนะครับ คืออาจจะใช้ เอ ไอ เอ ไอ อะไรต่างๆเนี่ยในการโฆษณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอินฟูที่มีชื่อเสียงเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงมันใช้ เอ ไอ นะครับมาโฆษณาสินเชื่อให้มัน โฆษณาสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยที่มันนอกระบบคุณสังเกตได้เลยคอมเมนต์มีไหมล่ะ ไม่มีคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ไม่ได้ด้วยนะฮะห้ามคอมเมนต์ไอ้แบบนี้แหละมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าให้คอมเมนต์ได้นะโอ้โหเขาคอมเมนต์กันเยอะแยะแล้วนะครับว่าไอ้พวกนี้เป็นแอปเถื่อนอย่างงู้นอย่างนี้โดนดอกเบี้ยสูงนู่นนี่นั่นนะฮะโดนข่มขู่ประจานอะไรต่างๆนะฮะด่าหยาบคาย เนี่ยทุกๆแอปถ้าให้คอมเมนต์ได้นะเขาคอมเมนต์กันแหลกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วพวกนี้สังเกตง่ายๆมิจฉาชีพ คอมเมนต์ไม่ได้นะครับก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้แล้วกันเอาเป็นว่าประเด็นวันนี้เนี่ย อีซี่ เนี่ย ไม่ต้องไปจ่ายนะเก็บเงินไว้ใช้เลยไอ้สามพันสามร้อยเนี่ยนะครับเก็บไว้ใช้เลยนะครับถ้ามันอยากได้ก็ให้มันโทรมานะครับทวงไปนะครับเราไม่ต้องรับสายให้มันไปแจ้งความนู่นมันจะไปแจ้งไหมล่ะมันเป็นมิจฉาชีพนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ผมก็เคยเจอแล้วนะครับ นะเคยเจอแล้วนะนะครับผมก็ต้องพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่มันคือแอปเถื่อนมันผิดกฎหมาย นะฮะทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควรที่จะต้องดำเนินคดีด้วยซ้ำ อันนี้ผมเจอกับตัวนะครับก็ฝากทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ อะไรต่างๆนะครับไม่ว่า อินฟูทุกท่านนะครับที่ทำคลิปวิดีโอแชร์อะไรต่างๆเนี่ยที่ป้องกันแอปเถื่อนนะครับ นะฮะขอให้เต็มที่นะครับนะเพื่อประชาชนคนไทยแล้วกันนะครับก็ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับถ้าจ่ายแล้วจบเนี่ย ไม่ต้องเลยผมไม่ให้จ่ายด้วยซ้ำ มันได้เงินคนไทยไปตั้งเท่าไหร่นะครับบิดทุกแอปครับฝากไว้ครับ